วันนี้เรามีของสมนาคุณเล็กๆน้อยๆแต่มีค่ามากนะคะ ให้พิมพ์คำว่าวงแหวนแล้วส่งเข้ามาในช่องแชทนะคะ เราจะจับฉลากผู้โชคดี 10 ท่าน และผู้โชคดี 10 ท่านนี้จะได้วงแหวนอธิษฐาน ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายส่งให้ถึงบ้านนะคะ และวงแหวนนี้ที่เราพูดถึงไม่ธรรมดานะคะ เราจะนำวงแหวนนี้ไปเข้าพิธีเบิกเนตรค่ะ ซึ่งพิธีเบิกเนตรก็คือเราจะอัญเชิญอำนาจบารมีแห่งองค์พระพิฆเนศเข้ามาสถิตอยู่ณวงแหวนนั้น และเราจะเปิดโอกาสให้ท่านที่เป็นผู้โชคดีนั้น ส่งไฟล์เสียงของท่านเข้ามาร่วมพิธี เพื่อที่จะได้ทำให้วงแหวนนั้นเป็นของเฉพาะตัว เป็นของที่ท่านจะเอาไปใช้เป็นมีเดีย เป็นสื่อกลางไปใช้งานได้ จับต้องได้ หรือแม้กระทั่งจะเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อเสริมสร้างเหมือนเป็นวัตถุมงคลก็ย่อมได้ Virtual Mantra และ by Mantra Gem ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จโดยเร็วทุกประการค่ะ ขอบคุณค่ะ